Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเนื้อหาที่เรียนตอนปีสองนะครับ แล้วก็พูดถึงกิจกรรมที่เรียนอยู่ที่คณะแพทย์ม.นเรศวรนะครับ ก็เริ่มจากวิชาที่เรียนก่อนนะครับ ก็มันก็จะมีแบ่งเป็นสองเทอมนะครับ เทอมหนึ่งกับเทอมสองนะครับ จริงๆก็มีเยอะมาก แล้วก็มีวิชาหลัก แล้วก็ยังมีวิชาให้เลือกด้วยนะครับ ก็วิชาแรกจะเป็นวิชาพื้นฐานชีววิทยาของเซลล์และเนื้อเยื่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้แบบส่องกล้องดูเซลล์ครับ เซลล์ที่แบบปกติมันจะเป็นยังไงนะครับ ลักษณะรูปร่างเซลล์แต่ละที่แต่ละที่ของร่างกายอย่างเงี้ยครับ แล้วก็วิชาพื้นฐานเคมีและชีววิทยาโมเลกุล หรือเขาเรียกว่าไบโอเคมนั่นเองนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการเคมีต่างๆภายในร่างกายของเราครับ อันนี้นะครับ แล้วก็วิชาที่สามจะเป็นวิชาคัพภวิทยาและเวชศาสตร์พันธุศาสตร์ คือปกติจะไม่ค่อยคุ้นชื่อภาษาไทยนะครับ อาจารย์ก็จะเรียกชื่อภาษาอังกฤษ อันนี้ก็คือวิชา Embryo ก็คือวิชาแบบ Embryo ก็คือเหมือนตัวอ่อนนะครับ วิชาตัวอ่อน แบบเด็กอย่างเงี้ยอยู่ในท้องเป็นยังไง มีลักษณะการพัฒนาเนื้อเยื่อกี่สัปดาห์ไปพัฒนาเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเนื้อหาเยอะนะครับ อันนี้ แล้วก็วิชาต่อไปวิชาที่สี่เป็นวิชาระบบผิวหนังกล้ามเนื้อและกระดูกหนึ่งนะครับ ตัวนี้เรียกว่าตัวที่หนึ่งเรียนตอนปีสอง ตัวนี้จะได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่นะครับ ก็คืออาจารย์ใหญ่เนี่ยนิสิตเนี่ยนิสิตคณะแพทย์เนี่ยก็จะไปแบบเอาร่างอาจารย์เนี่ยมาจากบ่อเลยนะครับ บ่อที่มีการดองอาจารย์ใหญ่ไว้ก็อยู่ในมหาลัยเนี่ยแหละครับ ก็ ก็คือไปช่วยกันเอาขึ้นมาจากบ่อ ด้วยตนเองเลยนะครับ ก็เอาขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็เอามา เราจะต้องเอาอาจารย์ใหญ่มาล้าง มาล้างให้สะอาดมาขัดขัดขัด ให้สะอาดเตรียมพร้อมเพื่อจะเรียน อันนี้อาจารย์ก็จะให้ไปทำอยู่ หนึ่งวันเต็มๆก็ น้องๆคณะแพทย์เนี่ยปีสองเนี่ยก็จะไปช่วยกันทำหมดเลย น้องๆเพื่อนๆนะครับ ก็จะไปช่วยกันทำหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นขนเตียงลงมาใส่อาจารย์ใหญ่ แล้วก็เข็นขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พอหลังจาก ล้างร่างอาจารย์ใหญ่เสร็จก็จะมีการเหมือนเป็นงานพิธีไหว้อาจารย์ใหญ่ นะครับ ไหว้อาจารย์ใหญ่หลังจากที่ เราเนี่ยจะใช้ร่างของท่านนะครับ เพื่อที่จะศึกษานะครับ ก็มีพิธีทำบุญให้อาจารย์ใหญ่ด้วยนะครับ หลังจากที่เรียนของท่านทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากจบปีสองนะครับ ก็จะมีทำพิธีทำบุญให้อาจารย์ใหญ่ด้วยเนี่ยเราก็จะแบบไปทำบุญที่วัดเนี่ยครับ ก็จะมีพวกญาติญาติของท่านอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็จะมาร่วมงานด้วย แต่เนื่องด้วยปีที่แล้วมันเป็นโควิด ก็ เอ่อพวก ญาติญาติของอาจารย์ใหญ่ครับ ก็มาถือว่ายังมาได้ไม่เยอะ เพราะว่าตอนนั้นมันเหมือนว่าแบบมาตรการมันแบบค่อนข้างเข้มงวดนะครับ แต่เราก็ไปทำจนเสร็จนะครับ ก็มีเตรียมงานแล้วก็ขนอาจารย์ใหญ่ไปนะครับ ไปที่วัดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำบุญให้เสร็จสรรพเลยนะครับ แล้วก็วิชาต่อไปเป็นวิชาระบบประสาท ระบบประสาทก็คือเรียนเกี่ยวกับพวกเส้นประสาทต่างๆที่อยู่ในร่างกายทั่วไปหมดเลยนะครับ ก็เยอะมากๆ ติ่งนี้แตกไปเป็นอะไรฟังก์ชันอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเกี่ยวกับระบบประสาทนะครับ ต่อไปก็เป็นระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือด นะครับ หรือ จะเรียกว่า cardiovascular นะ ใช่ไหม cardio and vascular อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นระบบหัวใจมันเหมือนแบบใจมันบีบตัวยังไง มัน กล้ามเนื้อมันอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ถ้าผิดปกติ แต่ว่าความผิดปกติตอนปีสองอ่ะ ทุกวิชาเลยยังไม่ค่อยได้เรียนเยอะนะครับ มันจะไปเรียนตอนปีสาม มันจะเป็นแบบเบสิก จะเรียนแบบเน้น anatomy เน้นกลไกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนวิชาต่อไประบบหายใจก็ระบบการหายใจ หายใจเข้า หายใจออกเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรบ้างเนี่ยครับ หายใจแบบ เหนื่อยหอบ หายใจสั้น หายใจอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเกี่ยวกับพวกระบบหายใจหมดเลย ค่าอะไรต่างๆ พารามิเตอร์ต่างๆที่มันแบบเกี่ยวกับการหายใจมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้กลไกการหายใจ ก็วิชาเนี้ยก็สำหรับเรานะครับ ก็รู้สึกว่ามันยาก ยากมากๆ เพราะว่ามันต้องทำความเข้าใจ ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ แล้วก็จะมีวิชาที่เรียกว่าระบบสุขภาพศาสตร์นะครับ เป็นวิชาของของมอ แต่ว่าปกติเนี่ยเราจะต้องออกไปเยี่ยมชุมชน แล้วก็แบบไปดูปัญหาของเขา แล้วก็เอามาดูว่าแบบแล้วทำแบบ ไม่แน่ใจว่าต้องทำโปรเจกต์ไหมนะครับ เหมือนแบบทำวิธีการแก้ไขปัญหาในชุมชนนั้นๆน่ะ ว่าเราจะแก้ไขยังไงดีอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าปีของเราอ่ะ คือเนื่องจากด้วยโควิดด้วย เราก็เลยต้องเรียนออนไลน์นะครับ ก็เลยอาจารย์ก็เลยจะให้มาเป็นเป็นเคสแบบเป็นซีนมาให้เอง อาจารย์ก็จะแบบ ให้เป็นซีนมาแล้วทำงานเป็นกลุ่มนะครับ ว่าเราจะแก้ปัญหาของคนไข้ท่านนี้ยังไงที่มีปัญหาแบบอาจจะเป็นเบาหวานความดันก็ได้ อาจจะแก้ไขไม่ใช่แค่ร่างกาย อาจจะมองไปที่ถึงพวกสิ่งแวดล้อมข้างๆ หมู่บ้านเป็นยังไง บ้านที่เขาอยู่มันเอื้ออำนวยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมองแบบไปถึงแบบลึกๆแบบดีฟๆเลยที่อาจารย์บอกว่าแบบมองให้ไปถึงก้นก้นบึ้งของปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกวิชาหนึ่งเป็นวิชาเลือกเนาะ จริงๆวิชาเลือกมันจะมีสองวิชา วิชากฎหมายกับวิชาอีกอันนึงอะไรนะ อะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับ terminology ของศัพท์แพทย์อะไรเงี้ยครับ แบบ terminology ก็คือพวกศัพท์ทางการแพทย์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีให้เลือกสองอันนี้นะครับ เป็นวิชาของคณะนะครับ เราไม่สามารถเลือกข้างนอกได้เลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ก็มีวิชากฎหมายกับวิชานี้แหละครับ พวกศัพท์ทางการแพทย์เนาะ ส่วนตัวของผมเนี่ยเลือกเรียนวิชากฎหมายทางการแพทย์นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าใกล้ตัว แล้วก็มันจะมีอาจารย์แบบว่าจากข้างนอกอะมาสอนทั้งเป็นแบบอัยการนักกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ มันทำให้แบบเนื้อหามันค่อนข้างที่จะแบบทุกคนคิดว่ากฎหมายมันก็คงจะเครียดนะเนาะ แต่ว่ามันก็สำหรับเราเราก็รู้สึกว่ามันได้ความรู้ด้วย แล้วก็มันเขาเรียกว่าอะไรเอาไปใช้ได้ แล้วก็มันสนุกอาจารย์สอนสนุกไม่เครียดอย่างที่คิดนะครับ แต่จริงๆก็อยากเรียนอีกหนึ่งวิชานะ วิชาที่เราไม่ได้เลือกครับ เพราะว่าเรียนง่ายดี <laughs> ครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมีวิชาเรียนวิชาชีวสถิติ ระบาดวิทยาและทฤษฎีการวิจัย จะเป็นแบบหลักการจ๋าๆเลยเกี่ยวกับการวิจัยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ต้องมีความรู้ด้านนี้อะเนาะ ก็ถือว่ายากสำหรับเรานะ ถือว่ายากอยู่ แล้วก็มีเรียนระบบทางเดินอาหาร ทางเดินอาหารก็คือตั้งแต่ช่องปากลงไป เอ่อ ลำคออะไรกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย ลำไส้ไปจนถึงทวารอย่างเงี้ยครับ ก็เรียนเรื่องกลไกกล้าม เอ่อ พวกกล้ามเนื้อ พวกส่วนประกอบต่างๆ เนื้ออะไรเกี่ยวข้องทั้งหมดเลย แล้วก็ระบบสืบพันธุ์ เพศหญิงเพศชายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีวิชาระบบต่อมไร้ท่อนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันก็มีนะครับ แล้วก็มีวิชาระบบโลหิตนะครับ แล้วก็มีวิชาการบูรณาการและประยุกต์ใช้ความรู้ปรีคลินิก เรียนอะไรนะ จำไม่ได้อะวิชาเนี้ย การบูรณาการและการประยุกต์ใช้ความรู้ปรีคลินิก เออ มันก็คงเรียนแบบประมาณตามหัวข้อนี้ครับ แล้วก็เวชศาสตร์เชิงประจักษ์ มีเรียนเวชศาสตร์เชิงประจักษ์ มันคืออะไรวะ ลืม เวชศาสตร์เชิงประจักษ์ อืม แล้วก็มีเรียนพื้นฐานจุลชีววิทยาและปรสิตวิทยานะครับ อันนี้ก็ชื่อก็ตามนี้เลย ก็จะมีส่องกล้องเยอะๆ แล้วก็มีแบบให้จำเชื้อปรสิต เชื้อจุลินทรีย์อะไรต่างๆ การย้อมแบบไหนแลบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีระบบสุขภาพศาสตร์สอง เหมือนเทอมแรกเลยนะครับ ที่ให้ไปลงชุมชน แต่ว่าก็ไม่ได้ไปลงอยู่ดี ก็มาแก้ปัญหาทำเป็นโปรเจกต์ต่อว่าจะแก้ไขปัญหายังไงนั่นเอง แล้วก็มีพื้นฐานด้านดิจิตอลด้วยนะครับ อันนี้ก็จะแบบ เอ๊ะ ทำไมเรียนแพทย์ต้องเรียนดิจิตอล เพราะว่าที่คณะแพทย์ เอ่อ มน.เนี่ย เหมือนอาจารย์แบบก็พยายามเซตหลักสูตรให้มันเป็นหลักสูตร หลักสูตรใหม่ก็คือแบบเป็นแพทย์ที่มีความรู้ด้านดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยต้องมาเรียนพื้นฐานด้านดิจิตอลด้วย ก็มีทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ เออ เราจะแก้ปัญหาระบบโรงพยาบาลยังไงดี ใช้แอป หรือจะทำอะไรหรืออะไรเงี้ย เราก็มีการทำแบบแอปพลิเคชันสำหรับให้คนไข้ที่มาโรงพยาบาลแล้วแบบมีปัญหาว่า เอ๊ะ จะไปตรงไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่โปรเจกต์แต่ละกลุ่มที่ทำนะครับ ก็จะทำงานเป็นกลุ่ม แล้วก็มีวิชาการเปลี่ยนถ่ายสู่ยุคดิจิทัลนะครับ ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ นี่ก็จบไปสำหรับเรื่องของการเรียนปีสองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวนับวิชาก่อนนะครับว่ามีกี่วิชา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่เพิ่งมานับครั้งแรกนะครับ ว่าปีหนึ่งอ่ะเรียนไป ยี่สิบสอง วิชานะครับ มันเยอะมากก็คือเพื่อนๆก็คิดเอาแล้วกันว่าเทอมหนึ่งเรียน ยี่สิบสอง วิชา แล้วการสอบอ่ะมันจะเป็นแบบสอบแบบบล็อกต่อบล็อกก็คือ เรียนเสร็จบล็อกนี้ปุ๊บ สอบเลย ซึ่งแต่ละบล็อกเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ หรือบางบล็อกเนี่ยอาจจะมาเหลื่อมล้ำอ่ะเรียนทุกวันพุธของสัปดาห์อย่างเงี้ยครับ เรียนเรียนเรียนนะครับ ก็เรียนเสร็จก็สอบ เรียนเสร็จก็สอบ มันก็เลยแบบเราจะไม่ได้มีแบบ final หรือ midterm อะไรเงี้ยครับ ก็มีสอบเป็นบล็อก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 แล้วก็จบไปเลยนะครับ มันก็เลยทำให้แบบนิสิตแพทย์อ่ะจะต้องอ่านหนังสืออยู่ตลอดเวลานะครับ คือไม่ไม่ใช่ว่าแบบขยันทุกคนแบบอื้อหือเห็นนิสิตแพทย์แล้วแบบอ่านหนังสือตลอดเลยแบบขยันจังเลยวะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันคือแบบมันคือสิ่งที่บังคับให้เราต้องอ่านหนังสือ คือถ้าแบบเนี่ยอย่างอย่างอย่างเราเนี่ยยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่านหนังสือ ขนาดอ่านหนังสือเยอะนะครับ ก็ก็ยังรู้สึกว่าเออทำข้อสอบไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากจะคิดภาพถ้าเราไม่อ่านเลยเนี่ยมันก็คงแบบมันก็คงแบบแย่มากนะครับ อ่ะพอแล้วพูดไปเยอะแล้วนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมบ้างแหละว่ามีอะไรบ้างนะครับ คือเราอ่ะไม่ค่อยได้มีกิจกรรมเท่าไหร่เนื่องจากว่าเป็นโควิดนะครับ แต่ว่าก็จะมีกิจกรรมแบบรับน้องที่เป็นเอกลักษณ์ของคณะแพทย์มนเลยก็คือมีกิจกรรมรับน้องเข้าวัง อ่าทำไมต้องเข้าวัง เพราะว่าของเราอ่ะชื่อตามชื่อมอนะครับ พระนเรศวรนะครับ ก็รับน้องเข้าวังจะเป็นพิธีที่แบบถือว่าแบบเออมันดีมากๆ ก็จะมีรับน้องมีผูกข้อไม้ข้อมืออย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีการแสดงจากพี่ๆให้ดูรู้สึกว่าแบบเออขนลุกมากดีมากนะครับ ถ้าเป็นมออื่นอย่างเช่นศิริราชก็จะเป็นรับน้องข้ามฟากใช่ไหม แต่ที่นี่ก็จะเป็นรับน้องเข้าวังอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่าดีมากๆตอนปีสองนะครับ อ่า แล้วก็มีกิจกรรมจับฉลากหรือเลือกศูนย์แพทย์ที่เราจะไปขึ้นคลินิกตอนปีสี่ห้าหกนะครับ ก็จะมีให้เลือก มีศูนย์พิจิตร ตาก แพร่นะครับ มีสามที่ให้เลือกนะครับ เราก็จะไปตกลงกับเพื่อนว่าแบบ เอ๊ะ คือถ้าใครตกลงอาจารย์จะแบ่งกลุ่มจะคละคละคละกันมา จะแบ่งกลุ่มให้ว่าแบบกลุ่มนี้ กลุ่มห้าหกคนประมาณนี้ครับ กลุ่มละห้าหกคน ในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะกำหนดมาว่าให้ไปที่นี่สองคน ไปที่นั่นสองคน ไปที่นี่สองคนอย่างเงี้ยครับ หกคนใช่ไหม ไปตากสอง ไปพิจิตรสอง ไป เอ่อ ไปแพร่สองเงี้ยครับ เราก็ต้องไปตกลงกันในกลุ่ม ซึ่งอาจารย์จะไม่ได้ไม่ได้แจ้งมาก่อนนะ อาจารย์จะเราจะไปรู้อีกทีว่าเราอยู่กลุ่มกับเพื่อนอะ เอ่อ อยู่กับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปรู้ในห้องเลย แล้วอาจารย์ก็จะบันทึกวิดีโอไว้หมดเลยว่าแบบวันเลือกศูนย์นะ เธอเลือกอันนี้เธอจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ก็ จะมีเราต้องถ้าตกลงในกลุ่มได้ว่าเออเราจะไปนี่นะเราจะไปโน่นนะอะไรเงี้ย เราจะไปนี่ถ้าตกลงในกลุ่มได้ไม่ต้องจับฉลากแต่ถ้ากลุ่มไหนอ่ะตกลงกันไม่ได้ก็อาจจะต้องจับฉลาก นะครับ ก็มีทั้งกลุ่มที่ตกลงกันได้แล้วก็ตกลงกันไม่ได้นะครับก็ ร้องไห้กันไปนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้สมหวังสำหรับคนที่สมหวังก็ดีใจกันไปนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่า ตลกตลกเสียน้ำตาสำหรับคนที่ไม่ได้ตามใจนะครับ ก็มีกิจกรรมอะไรอีกอ่ะก็มีกิจกรรม รับน้องสายรหัสเหมือนกันเนาะพี่ๆก็จะแบบมีการส่งต่อแบบ หนังสือให้อะไรเงี้ยครับ ก็มีในวันนั้นก็จะมีการแนะนำด้วยว่าแบบ เพราะว่าพี่อ่ะเขาจะเลือกศูนย์มาแล้วว่าพี่ไปนี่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 นะเขาจะเอาวิดีโอแต่ละศูนย์มาให้ดูว่าเราอ่ะอยากไปไหนอะไรเงี้ยเขาจะเหมือนมาขายของให้เราแบบเลือกที่จะไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ย เออแล้วก็เลือกจากตรงนั้นแหละ เนาะแล้วเราก็ไม่เราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าเออตรงนี้เป็นยังไงนะเราชอบแบบ เออเรียนเยอะๆนะหรือว่าเราชอบแบบ ชิลนะเราชอบ อย่างนี้นะเราชอบอิสระเราชอบอะไรอย่างเงี้ยมันแต่ละที่มันก็แบบจะไม่เหมือนกันเราชอบแบบไม่เครียดนะเราชอบแบบเนื้อหาเน้นๆมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คนนะครับ ก็เป็นกิจกรรมตอนปีสอง ก็ถ้ากิจกรรมทั้งหมดของปีสองที่ประทับใจเลยก็มีรับน้องให้มาเป็นเบอร์หนึ่ง ไม่สิให้เบอร์หนึ่งก็คือมันมันมันเรียงไม่ได้อะเนาะ คือแบบมันก็ดีทั้งหมดเลยอะ ทั้งรับน้องทั้งแบบ ย้ายล้างร่างอาจารย์ใหญ่ ล้าง เออล้างร่างอาจารย์ใหญ่เออทำบุญอาจารย์ใหญ่อย่างเงี้ยจัดงานให้อาจารย์ใหญ่ก็เป็นงานที่แบบว่า ที่ดีนะครับก็แบบท่านเสียสละสุดๆแล้วเพราะเราแบบ เราใช้ร่างท่านแบบคุ้มค่ามากๆเราผ่าทุกส่วนนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆก็มีแบบ กิจกรรมที่ตื่นเต้นก็เป็นเลือกศูนย์แพทย์ที่เราจะไปต่อในชั้นคลินิกนะครับ ก็จริงๆอ่ะปกติมันจะมีเข้าค่ายด้วยนะเข้าค่ายแบบว่าจะออกไปที่ไหนกันแล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งก็คือแบบไซลิงเกมที่เป็นแบบของคณะแพทย์ทุกมอแบบจะไปจัดกันว่าแต่ละปีจะไปที่ไหนเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบพลาดตรงนั้นมา ปีสองปีแล้วก็น่าจะยังครับน่าจะแบบหลังโควิดถึงจะมีอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็จบกันไปสำหรับกิจกรรมตอนปีสองนะครับเดี๋ยวปีสามจะมารีวิวใหม่นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับถ้ามีเวลาว่างตอนนี้ช่วงปิดเทอม ปิดเทอมตั้งกี่วันไม่รู้แต่ว่าอีกไม่กี่วันก็สอบแล้วก็คือปิดเทอมให้อ่านหนังสือนะครับไม่มีเรียนแต่ว่ามีสอบ เขาเรียกว่าปิดเทอมไหมไม่รู้นะครับ ก็เป็นปิดเทอมปลอมๆนะครับก็ มาทำวิดีโอให้เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าอยู่คนเดียวมันจะเครียดเกินไปก็เลยต้องมาพูดอะไรบ้างนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่สนใจแล้วก็อยากที่จะมาเรียนที่คณะแพทย์มนนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับ ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ เมื่อกี้ยังพูดไม่จบนะครับ ยังมีกิจกรรมหนึ่งที่มันเออรู้สึกประทับใจนะครับ ก็เลยจะมาพูดต้องพูดนะครับ กิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมรับกล่องเขียวนะครับ ก็เป็นของกล่องของคณะแพทย์ที่แบบว่ารุ่นพี่เนี่ยจะใส่ของมาให้นะครับ ก็จะเป็นพวกเนคไทสีเขียวนะครับ แล้วก็เป็นพวกที่เอาไว้ติดกับเนคไทอะครับเขาเรียกว่าอะไรติ้งนะครับอะไรอย่างเงี้ยที่เอาไว้ติดกับเนคไทนะครับ แล้วก็มีเสื้อ เสื้อเขียว เสื้อเขียวเป็นเสื้อคลุมของคณะแพทย์เนาะ เป็นเสื้อแบบเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราซื้อเองนะ แต่ว่าพี่เอาไปใส่ในกล่องให้ แล้วก็แบบว่าทำการส่งให้เราอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆ อาจารย์ก็จะมาพูดปราศัยแบบเออนักเรียนตั้งใจเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยให้สอบผ่านไปได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนอวยพรแบบ welcome ต้อนรับน้องๆอย่างเป็นทางการอย่างเงี้ยครับ ก็จบแล้วครับ เสริมแค่นี้ครับ บ๊ายบาย